อันนี้ตรงกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ตรงค่ะแบบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย จริง
ค่ะ
ตรงมาก
มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมาก อาจารย์เขาดูตรงมากเลยค่ะ ทักตรงทักแม่นมากค่ะ
เอาเบอร์ไปดูกับหมอดูท่านหนึ่งชื่อว่าอาจารย์อ้อ อาจารย์อ้อทักตรงมากแบบทุกจุด
เราคิดว่าตัวเลขมันจะมามีอิทธิพลอะไรในชีวิตเราขนาดนั้น ตั้งแต่ที่เรามีปัญหาเรื่องต่างๆในชีวิตที่ผ่านมานะคะ จะบอกมิ้งเนี่ยเป็นสายมูมากตอนนี้คือมูทุกอย่าง มิ้งก็เลยหาสำนักดีๆในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มิ้นเอาเบอร์โทรศัพท์มาทำนายค่ะ
เดี๋ยวฉันจะให้ฟัง
เบอร์นี้ส่งผลเสีย ของอารมณ์เป็นคนที่โกรธง่ายหายยากและเป็นคนที่ดื้อ นะคะที่จะเชื่อฉันจะฟังต่อเมื่อฉันพิสูจน์ได้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ถ้า
ในลักษณะของการงานที่แบบว่าจะเป็นในลักษณะที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนนะคือเบอร์นี้มันเสริมเรื่องของการสอน มีในลักษณะของความอดทนเยอะ การคุยการคบหากับเพื่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องระวังเสี่ยงในเรื่องของการถูกผิดคำพูด จากคนอื่นจากคนรอบข้างจากเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ด้วย คนที่ มีความละเอียดประมาณนึงนะแต่ว่าอาจจะอารมณ์ร้อนไปหน่อย
แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากลองทำนายค่ะ
อยากจะเช็คเบอร์ว่าเอ้ยทำไมชีวิตฉันมันเส่งเคร่งหรือว่าชีวิตฉันมันแบบแปลกจังเลยแปลกไปจากเดิมลองเช็คดูลองเช็คดูจริงๆนะคะ แอดไลน์นี้เลย
มิ้งแอบไปเปลี่ยนเบอร์ที่ที่นี่มา ใช้มาเนี่ยน่าจะประมาณ สามสี่ เดือนได้ ชีวิตมิ้งดีแทบจะทุกๆอย่างเลยค่ะ อย่างน้อยเนี่ยถ้าลองแล้วชีวิตมันดี มันก็คุ้มนะคะ